สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเรา Soundproof Brothers และวันนี้เราก็มีสินค้ามานำเสนอทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มี Gaming Gear นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังที่ให้คุณภาพเสียงแบบ 7.1 มาแนะนำ จะเห็นว่าวันนี้แสงเราจะแดงๆนะฮะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เจ้าไหนที่มาแดงขนาดนี้ วันนี้เราอยู่กับเจ้านี่เลยนะฮะ HyperX Cloud Flight S ก็ตามที่เห็นนะครับ นี่เขาระบุมาตรงนี้เลย number one นะ best selling ขายดีอันดับหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เป็น wireless ที่มาพร้อมกับ 7.1 นะฮะ รายละเอียดก็บอกไว้เรียบร้อยดีด้านหน้านะครับ อันนี้ข้อมูลด้านหลัง ตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า เปิดออกมาก็จะเจอกล่องแดงนะฮะ ก็จะมีเอกสารต่างๆนะครับ รวมถึงคู่มือนะครับ ที่เราอ่านกันประจำอยู่แล้วนะฮะ นี่เจ้าหูฟังก็จะอยู่ในนี้นะครับ นี่คือหูฟัง Cloudflight S นะครับ นี่มีตัว dock wireless นะครับ ไมโครโฟน และสิ่งสุดท้ายให้มาคือสายนะครับ เป็นสาย Micro USB ไป USB Type A นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้าพระเอกของเรากันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ดีไซน์ต้องบอกเลยว่าก็โดดเด่นแสดงความเป็น HyperX ชัดเจนนะครับ ด้วยโลโก้ด้วยทรวดทรงนะครับที่สำคัญคือดูแข็งแรงมากๆนะครับ พลาสติกที่แข็งแรงรวมถึงนี่โลโก้ HyperX ตรงนี้เท่ๆเลยนะครับ อยู่ด้านบน ตัวหูก็จะไม่เหมือนกัน 2 ด้านนะครับ ด้านนี้จะมีปุ่มๆด้วยนะครับ ซึ่งปุ่มพวกนี้จะเป็นปุ่มที่เราสามารถที่จะกดเพื่อสั่งคำสั่งเจ้าหูฟังตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นการใช้คำสั่งที่ต่างกันไปเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านเรียบๆธรรมดาเลย เจ้านี่นะครับจะเห็นได้เลยว่ามีสติกเกอร์ติดมานะครับตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวเราต้องแกะออกนะครับเวลาเราใช้งานจริงนะฮะเจ้าตัวนี้จะเขียนว่า wireless charging ก็คือเรียกง่ายๆว่าเจ้าเนี้ยรองรับการชาร์จด้วย wireless นั่นเอง แต่อุปกรณ์ชาร์จ wireless ต้องซื้อเพิ่มนะครับไม่ได้มีมารวมมาในกล่องนะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ก็สั่งซื้อได้นะครับเพราะหูฟังนะครับความแข็งแรงของมันเนี่ยนะครับชัดเจนมากนะฮะรวมถึงก็สามารถยืดข้อต่อตรงนี้ได้นะครับปรับขนาดได้ปกติพับหูฟังได้นะครับพับได้แบบนี้เนาะนี่แล้วแถมพอพับไปเสร็จปุ๊บหมุนมันดังกิ๊กเนี่ยอย่างนี้เท่ากับว่ามันจะไม่แบบโยกโคกเคกบ่อยๆแน่นอนนะฮะก็คือเวลาเราใช้งานอย่างเงี้ยมันก็แทบจะไม่หลุดมันจะมีล็อกอ่อนๆนะครับเพื่อกันไม่ให้เราแบบบิดกระชากนะครับให้หูฟังมีปัญหาได้นะครับทีนี้ไมโครโฟนถอดได้นะครับอย่างที่บอกไปอันนี้ผมเสียบแล้วไปแล้วนะฮะแล้วก็มีช่องต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้จะประกอบไปด้วยช่องชาร์จไฟนะครับเอาไว้เสียบไมโคร USB ตัวนี้เสียบสายไม่ได้นะครับทำงานเป็น wireless เท่านั้นนะครับฉะนั้นมีสายไว้เพื่อชาร์จไฟเข้าตัวนี้อย่างเดียวเลยนะฮะต่อมาครับก็คือเจ้าตัว 7.1 นะครับตัวนี้พิเศษหน่อยก็คือว่าเขาสามารถจำลองเสียง 7.1 ได้ที่หูฟังเลยโดยที่ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์ ฉะนั้นเมื่อเราเอาไปต่อกับอะไรก็ตามเราก็สามารถที่จะเปิด 7.1 เนี่ยเพื่อทำงานได้นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายครับปุ่มตรงนี้คือปุ่มเปิดปิดหูฟังนั่นเองครับเป็นปุ่ม power นะ ส่วนอีกด้านนะครับก็จะมี volume นะครับซึ่งเป็น volume หูฟัง แต่เวลาเราต่อ wireless ปุ๊บเรียบร้อยเนี่ย volume ตัวนี้จะทำงานร่วมกับ Windows นะครับ ฉะนั้นเวลาเราเร่งหรือลดก็จะเป็นการเพิ่มลดเสียงใน Windows ด้วยนั่นเอง ตัวโฟมเป็นฟองน้ำทำค่อนข้างนิ่มนะครับหุ้มด้วยหนังเนาะ ฉะนั้นค่อนข้างจะใส่สบายเลยนะครับ เวลาใส่ปุ๊บมันจะครอบหูพอดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างนิ่มมากแทบจะไม่มีแรงกดเท่าไหร่เลยนะฮะ ความรู้สึกเราคือมันจะไม่ได้บีบรัดจนแบบรู้สึกเจ็บหรือทำให้เราอึดอัดนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ใส่ง่ายนะครับ แล้วก็สบายมากเลยนะฮะ ไมโครโฟนก็ปรับได้นะครับ เนี่ยก็สามารถใช้ปรับได้เลย ตัวหน้าตาโมเดลนะครับ ที่บอกไปว่ามันยังดูเป็นเอกลักษณ์เดิมเนี่ยเพราะว่ามันใช้โมเดลที่คล้ายๆกับตัว Flight รุ่นก่อนนั่นเองฮะก็คือจะหน้าตาพอๆกันนะครับ แต่แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์อะไรบางอย่างนิดหน่อยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็น wireless 2.4 นะฮะก็คือต้องเสียบเจ้าเนี่ยเข้ากับอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรืออะไรต่างๆนะครับ แต่โดยทาง HyperX เขาระบุไว้ที่หน้ากล่องนะครับ ก็คือมันรองรับ PC กับ PS4 นะครับ ก็สามารถเอาตัวนี้ไปเสียบได้ อาจจะติดตรงที่ว่ามันดูใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียว สัญญาณ wireless ที่เขาเคลมมานะครับ ให้ระยะอยู่ที่ประมาณ 20 เมตรนะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานจริงเนี่ยไม่ควรเกินกว่านั้นสักครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 10 เมตรกำลังดี ถ้าเกินกว่านั้นไปหรือเข้าหลัก 20 เมตรเลยก็อาจจะได้ยินเสียงที่ขาดขาดหายหายๆนะครับ แนะนำให้อยู่ในระยะประมาณครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ 10 เมตรนั่นเอง แบตเตอรี่นะครับ ตามที่ระบุหน้ากล่องเลยใช้งานได้ต่อเนื่อง 30 ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นก็ชาร์จให้เต็มแล้วก็เอามาใช้งานได้ยาวๆ แต่ระยะเวลาแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับ ถ้าเราเปิด 7.1 เปิด volume ดังอะไรเงี้ย ระยะเวลาก็จะลดหล่อนตามกันไปนะฮะ ซึ่งเจ้าตัว HyperX ตัวนี้นะครับมีซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ แต่ซอฟต์แวร์เนี่ยไม่ได้มา control อะไรมากมายนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้มีการปรับ EQ หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าจะเป็นการปรับแต่งพวกค่าต่างๆ อื่นๆนะครับ อย่างสมมติการเปิดค่า 7.1 อะไรต่างๆเนี่ยที่เราไม่ได้ ถ้าเราจะเปิดแบบไม่ได้กดตรงนี้นะครับ เราไปกดที่ซอฟต์แวร์ก็ได้ แล้วก็ซอฟต์แวร์ก็สามารถกำหนดการทำงานของปุ่มที่อยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ โดยปกติปุ่มที่อยู่ตรงนี้จะมีการทำงานของมันอยู่แล้ว ก็คือกดบนเนี่ยนะครับจะเป็นการเปิดปิด side tone ของไมโครโฟนนะครับ กดล่างนะครับจะเป็นการ mute แล้วก็ Active ไมโครโฟนนั่นเอง ส่วนซ้ายกับขวานะครับจะเป็นการถ้าเป็นซ้ายเนี่ยนะครับจะเป็นการกดเพื่อเร่งเสียงเกมนะครับแต่เสียงแชทจะเบาลงนะครับกดด้านขวานะครับเสียงแชทจะดังขึ้นแต่เสียงเกมจะเบาลงนั่นเอง ฉะนั้นตัวนี้สามารถนำไปแชทหรือเล่นเกมพร้อมกันได้สบายๆนะครับแต่ก็ตามที่เราเริ่มได้ยินเสียงเพื่อนน้อยลงแล้วก็เร่งขึ้นมาหน่อยก็ได้ ก็สามารถ control ตรงนั้นได้เลย เท่ากับว่าโปรแกรมพวก Discord แชทต่างๆนะครับ พวก TeamSpeak เลยพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานเจ้านี้ได้นะครับ เพื่อ control เสียงที่เราคุยกับเพื่อนนั่นเอง ทีนี้คุณภาพเสียงก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับเจ้าตัว HyperX เนี่ยนะครับ ให้มากลางๆนะครับ ก็คือตัวโทนเสียงเนี่ยไม่ได้แย่นะครับ แต่อยู่ในระดับกลางๆหมดเลย ความรู้สึกคุณเวลาคุณฟังก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ประมาณกลางๆเท่าๆกันนะครับ แต่ที่น่าประทับใจก็คือเจ้าตัวจำลอง 7.1 ที่ค่อนข้างออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เท่าที่ลองสามารถแยกแยะทิศทางได้ดี แล้วก็เรียกว่าแสดงออกมาได้ชัดเจนมากครับ แล้วก็ให้เสียงที่เวลาเราเปิด 7.1 เนี่ยมันจะให้เสียงที่ห่างออกไปเหมือนระยะมันกว้างขึ้นอีกหน่อย เท่ากับว่าเราจะได้เสียงที่มีทิศทางต่างๆนะครับสำหรับการเล่นเกมหรืออะไรหรือดูหนังแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่า ตัวนี้สนุกมาก นี่น่าจะเป็นหูฟัง wireless นะครับ ตัวหนึ่งที่หลายๆคนควรจะมีไว้นะครับเพราะว่ามันให้คุณภาพที่ดีมากๆ รวมถึงการทำงานที่ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ไม่ยาก รวมถึงมีซอฟต์แวร์ช่วยเหลือนะครับ ให้เราสามารถที่จะใช้งานมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยสำหรับวันนี้ก็หมดกันไปแล้วนะครับ กับเจ้า HyperX Cloud Flight S นะครับ ก็ถ้าใครถูกใจยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับจะให้ดีก็กดติดตามกระดิ่งกิ้งๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราอีกนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ